ทุกอย่าง
อ๋อหลังจากที่
ทุกอย่างที่คุณต้องการ
เช็คปั๊มเสร็จมาก็มาถึงหนองฉางการเกษตรนะอุทัย สี่ สามโมง สามโมงสามสิบห้านาทีนะ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย <laughs> ลุยของเพียบเลย ของรถเกี่ยวน่าจะมีครบนะ ผมจองลูกโรลเลอร์ กับโซ่ไว้นะ ลูกโรลเลอร์ ผมเท่าไหร่อะลูกโรลเลอร์หกสิบลูกนะ โซ่อีกคู่หนึ่งนะ หกสิบลูกนี่ซื้อแค่ ซื้อแค่สี่สิบ แถมยี่สิบ มันเป็นช่วงโปรนะที่ผมมาซื้อที่ผมจองไว้ ซื้อสิบแถมห้านะถ้าจำไม่ผิดโปรของแกนะ โปรของทางร้านแล้วนะครับ
ไอ้กองนั่นนะพี่ ที่เป็น
โรลเลอร์อยู่ตรงนี้เพียบเลย อะไรเพียบเลยข้างในก็เป็นโกดังนะ ไม่รู้อะไรเยอะแยะเลย ใบแท็กก็มีนะ นี่ใบแท็ก เจ็ดสิบห้า ร้อยใบสี่ร้อยสามสิบบาท จัดโปรเห็นไหม แปดสิบ ร้อยใบสี่ร้อย สามสิบห้าบาท นี่งอปลายถูกหน่อยสามร้อยแปดสิบห้าบาท ร้อยใบ นี่ใบแท็กก็ไม่แพงนะเนี่ย ผมอยากได้เจ็ดสิบห้านะ ไปใส่คัน ปลดหนี้นะที่เอามาใหม่ เพราะใบหมดแล้วนะ แต่ปีนี้งบไม่พอ ไม่ปีหน้าค่อยมาเอานะ ใบแท็กไม่แพงนะถูกมากเลยดูดิ ร้านนี้เขาจะจัดโปรเรื่อยๆนะ ล้อนำผมก็เอาล้อเอาเอาไปล้อหนึ่งนะของเกษตรสิบหกนิ้ว น่าจะราคานี้ละมั้ง น่าจะรุ่นนี้เลย ห้าพันสอง สิบหกนิ้วห้าพันสอง สิบแปดนิ้ว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย แต่ยี่ห้อนี้หกพัน เบาะก็มีนะเนี่ยด้วย จะบอกราคาเท่าไหร่มันดูนะ น้ำมัน น้ำมันไฮดรอลิก สามถังเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเหรอ ของบางจาก ถังละเก้าร้อยห้าสิบห้าถังเก้าร้อยสี่สิบ เพื่อนๆก็ลองมาดูนะ สเตอร์
ไอ้
ครับ
ไอ้ที่ว่าสิบ เอช พี เขาใหญ่แทมโก้อะ
ครับ
มันจะใช้ประเก็นสิบ เอช พี
อืม
แต่ซีลกรุ๊ปจะใช้เป็นสิบสอง
ครับโอเค
พี่เพิ่มจากจากสองไปสี่ค่าประเก็นอ่ะตอนแรกพี่สั่งมาแล้วสองสิบเอช
ใช่ใช่
พี
โอเค ไอซีลกรุ๊ป ห้องสิบเพลาใหญ่ของเทมโก้นะเขามาบอกว่ามันเป็น มันมันมันเท่ากันกับสิบ เอช ที อะนะ ไม่ใช่ซีลกรุ๊ปดิไอซีลประเก็นห้องประเก็นห้องตัวเดินอะนะ ส่วนซีลกรุ๊ปก็เป็นเท่ากับเท่ากับสิบสองเลยนะ ของเทมโก้อะ ที่เทมโก้เขาเรียกสิบเพลาใหญ่อะ ผมก็ไม่เคยซื้อเหมือนกันนะ เพราะว่ารถ ปลดหนี้เพิ่งจะ ซื้อมาใช้ปีแรกนะ ยังไม่ค่อยรู้สเปคอะไรเท่าไหร่ ใบมีด พี ที สั่งแล้วจ้ะ พี ที สั่งแล้วจ้ะ ใบมีด พี ที กล่องละห้าร้อย สามปีหนึ่ง โอ้น่าจะได้แล้วนี่ กล่องละห้าร้อยเอง ถ้างบเหลือเดี๋ยวจะซื้อนะ หัวจรวด หัวจรวด สีเขียวห้าสิบหกบาท สีเหลืองเจ็ดสิบสีดำแปดสิบเก้า ราคายกลังยี่สิบห้าตัว นี่นะ เพื่อนมาเลือกเลย ผมซื้อที่บ้านผมตัวละร้อยยี่สิบเลยนะเนี่ย ผมอยู่อำเภอโนนไทยนะ เนี่ย ผมจำได้เลยตัวละร้อยยี่สิบ ถ้างบเหลือผมจะซื้อไปนะ งบผมแค่แสนเดียวไม่รู้จะพอหรือเปล่า ถามเจ้านายแล้วบอกว่ามีงบแค่แสนเดียว ไม่รู้จะได้แค่ไหนนะ ลูกโรลเลอร์กับโซ่ก็เจ็ดหมื่นกว่าแล้วนะ โรลเลอร์เยอะเลย โกดังเขาอยู่ข้างในนะ สปริง นี่อะไรเนี่ยท่อ กระบอกอาร์แท็กก็มีนะแปดพัน นั่นบอกธรรมดา
น็อตอะไรเนี่ย หนูมีแต่น็อตอย่างเงี้ย
ใครสั่ง
เนี่ย
เจ้านี้ไหม
อ๋อไม่ใช่ของพี่เลย ของใครวะ
ใครใครสั่งน็อตครับ
ไม่ใช่
เออหนวดกุ้งนี่หนวดกุ้งก็มีนะ ตัวละสิบสองบาทนะ ผมไม่แน่ใจว่าปลดหนี้มันต้องใช้หูซ้ายหรือหูขวานะยังไม่ได้ดูมา ลืม น่าจะไว้ที่หลัง น็อตแท็ก แท็กตัวละสิบสองบาท ตัวละแปดบาท ปั๊ม มอเตอร์ก็มีนะ ไดกินนะ ไดกินอีตันก็มีนะ ก็มีไฟด้วย ไฟยาวก็มีนะ เจ้านายรอจ่ายตังค์ ตรงนี้มีอะไร ชุดยิงลมก็มีนะ ครบชุดเลย เท่าไหร่ไม่รู้นะ ชุดยิงลมไม่มีราคาบอกนะ ก็บอก อัตราบี บล็อกแบตก็มีนะ หน้ากากก็มีนะครับนี่หน้ากากรถอู่พันห้า หน้ากากหม้อน้ำหม้อออยก็มีครับ คู่ละห้าพันห้า เนี่ยนะเจ้าช้างนะของเจ้าช้าง กล่องเครื่องมือ ไม่รู้ราคา กล่องเหล็กก็มีนะครับนี่ ถังน้ำมัน น่าจะมีครบเลยนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวรอ ผมเช็คราคา
นี่ชื่อบอกอะไรไปเนี่ย
ว่าจะซื้อตังเหลือไหมล่ะไว้ที่หลังบอก
บอกอันเท่าไหร่ อันนี้สองพันสอง ใช่พี่แยกซื้อก็ได้สองพันสองอ่ะ
อันนู้นหลายบาทอยู่นะ
ที่เมื่อกี้ไม่มีตัวหนังสือนะ
เจ้านายผมบอกว่าอยากได้เบาะ
พี่ซื้อของครบสามหมื่นพี่แยกซื้อได้เนี่ย นี่ก็เกินแล้วนะพี่
งบจะเหลือเปล่า
อันนี้ก็เกินแล้วที่ที่พี่เอานั้นไว้น่ะ แยกซื้อได้พี่แยกซื้อ
โกดังโรลเลอร์อยู่ข้างในผมก็ยังไม่เคยไปดูเลย
แยกซื้อสามพัน สามพัน
เสร็จตรงนี้ก่อนนะ
ได้เลย
กำลังเช็คราคาอยู่
เช็คราคาก่อนได้ ก็
หนวดกุ้งผมก็ว่าจะซื้อนะถ้างบเหลือ
ถ้าตอนไม่หมดมีมาเอาอีกวันได้ไหม ได้พี่
เห็นอะไรก็อยากได้ต้องมาถึงที่แล้วนะของไม่แพงนะ
พี่ซื้อพี่ซื้อไว้แล้วก็
หาได้เงินมาซื้อก็พอ
ฝากไว้ก่อนค่ะ
เอาเดี๋ยวพี่ก็พาทัวร์โกดัง โกดังอะไรนะ มีทุกอย่างเลย น้ำมันเกียร์โซ่คอ อะไรคูโบต้าก็มีนะดูดิ ผมจะมาดูยอยท้ายเครื่อง
สี่พันกว่า
ของเกษตรนะ
เนี่ย
ยอยท้ายเครื่องเกษตร
เนี่ยมันจะเป็นรอยเนี่ยพี่
ใช่ใช่ อันนี้ด้วยปะ เหมือนกันไหม
เนี่ยเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นชุดนี้พี่ อันนี้ไม่น่าใช่
มันน่าจะใหญ่แบบนี้มั้ง ของเดิมมัน
มันจะมีท้ายเครื่องเกษตรตัว ราคาเดียวกันสี่พันกว่าบาท
ยอยท้ายเครื่องเกษตร เพลากำลังรุ่นเล็ก เพลากำลังยกชุด อันนี้กับอันนี้ ราคาเท่ากันไหม
ไม่อันนี้สี่พันห้า
มันใหญ่กว่า
อ่ะ
อันนี้สี่พันสาม
ใช่
เอาอันนี้ดิ
พี่เอาตัวนี้นะของพี่เป็นแบบนี้นะ
ใช่มันใหญ่ อันนี้มันเล็ก ของผมมันน่าจะใหญ่แบบเนี้ย มันยาวเท่ากันไหมครับ
เท่า
ยาวเท่ากัน
เท่าเท่ากันให้
หน้าแปลนเท่ากันไหม หน้าแปลนเท่ากัน จะเอาไปใส่เจ้าช้างนะปีสี่เก้า ตอนนี้เขาต่อเอาเอาตัวนี้ครับ มีตัวเดียว ยกไหวไหม ผมช่วยไหม มีตัวเดียวเนาะ เหลือตัวเดียวตัวสุดท้าย โอ้ยข้างในก็มีนะ แต่มันแต่มันสั้น
ตัวเล็ก
โอ้นี่ไงขาล่มก็มี ขาล่มเกษตรก็มีนะครับ ดูดิ ตอนนี้ก็เป็นล้อนำ
นี่จะเป็นชุดยางที่พี่เอาเข้าไปค่ะ
ครับ นี่เป็นล้อนำดูดิมีเยอะเลย สองสามร้อยลูกมั้งเนี่ย ไป นี่ก็โซ่นะ ยี่ห้อนี้ก็จัดโปรกันนะ เอช เอส ที เอฟ ซี พี ก็มี อะไรเยอะครับหาได้เงินมาซื้อ เรารอเช็ค ราคาก่อน น่าจะเกินงบแล้วล่ะ ซื้อจังเลยเอากลับหมดเปล่าไม่รู้นะ
พาเลทซ้อนๆเนี่ย
เอาพาเลทซ้อนๆกันอยู่
นี่ยี่ห้ออะไรไม่รู้นี่
ต้องเอาไอ้เนี่ยขึ้นก่อนเลยนั้นที่เอาไปซ่อมต้องไว้ข้างบน
ยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร พี ซี เหรอ
ทับไม่ได้มัน
ซี อี โอ
มันต้องเที่ยวไม่หมด
ตอนนี้ลูกใหญ่จังเลย นี่ของใช้กับศักนะ
ดีดียี่สิบเจ็ด
ศักพัฒนา อ่ะ กำลังเช็คราคาอยู่นะ
พี่รับจากของพี่เยอะก็พี่ก็เสียตังค์เยอะหน่อย เดี๋ยวก็เลือกใหญ่เลย
กำลังคิดเงินอยู่
ไปได้ได้พี่
บินใบเดียวไม่พอเขียนมั้งนี่
ไม่พอพี่ขึ้นหน้าสองแล้ว พี่เพิ่มเติมได้เพราะว่าหนูขึ้นหน้าสองไปแล้วพี่เพิ่มอีก คันใหม่มีมีร่มมาเนาะ
ฮะ
คันใหม่มีร่มเนาะ
มีมา แต่ไม่ได้กลางดูไม่รู้มันสมบูรณ์ไหมเดี๋ยวซ่อมเอา
มันกลางไม่คือกลางอยู่ผ้ามันไม่เป็นไรที่เขากลางวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวค่อยซ่อมถ้ามันใช้ไม่ได้ เราคิดตังค์ก่อน เพื่อนๆคนไหนจะฝากซื้อของไหม
หมอหนวดไม่ใช่หมอนวด
เห็นอะไรผมก็อยากได้นะ
โทรถามเต้าหู้ย่างหนวดอ่ะ
โอ้โทรมาแล้ว อ่ะก็กำลังโหลดของขึ้นรถนะ สาวสวยนะขับหกลิตร <laughs> นี่ก็เอาโซ่ขึ้นมาแล้ว นี่สองหมื่นสี่นะคู่หนึ่ง สี่สิบแปดข้อ เอฟ เอ็ม แอล ทำไมครับ เดี๋ยวรอโหลดผมว่าจะเอาลูกโรลเลอร์มาวางข้างบนนี่ จะวางหมดหรือเปล่า
ประเก็นเฮตีสองแผ่นนะพี่เก็บ ชุดยอยเกษตรหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากคุณแม่ ค้าไปเอาของแล้วก็เช็คด้วยนะ
แยกไว้ก่อนนะ
ประเก็นสิบเพชรนี้สี่แผ่น
สอง
มาขอ เอส เอส แอล ให้วัดห้าลูก
สี่
ไปพี่ปอละ
สี่แผ่นนะ
โอเค
เพนโก๊ก สี่กล่อง แล้วก็เอาน็อต
ถึงสิบสองสี่กล่องหนึ่งสองสามสี่
จ้า
โอเค
ล้อน้ำสิบหกนะสิบหกไปแล้วค่ะหนึ่ง
ไปแล้วหมด ประมาณสิบหกหนึ่งลูก
จ้า
ตำรวจ
ผมจะโรยสีเขียวสองรางสเตอร์ทับไว้ค่ะพี่
อ๋อนี่นะ
นี่นะคะสองลัง
ใบมีดซื้อสามแถมหนึ่งเป็นสี่กล่องค่ะพี่
ครับ
น็อตสเตอร์พร้อมแหวนสปริงสิบสองตัวค่ะ
ครับ
น็อต น็อตพร้อมแหวนสปริงสิบสองตัวอยู่นี่จ้า
ครับ
ของหนึ่งห้าเก้าหนึ่งสามลูก
พอสามลูกค่ะ
น็อตใบแท็กสามร้อยค่ะ
น็อตไปแตกสาม
น้ำมันลูกเบลอหนึ่งค่ะ
น้ำมันรอนเฟอร์หนึ่ง
น็อตเป็นมีดสั้นยาวหนึ่งชุดค่ะ
แล้วแบบนี้ต้นยาวหนึ่งชุด
แล้วเดี๋ยววัดพาไป ขอบคุณค่ะผ้าใบธงชาติหนึ่ง
มาใบธงชาติหนึ่ง
หนวดกุ้งกระสอบหนึ่ง
ส่วนโป้งกระสอบหนึ่ง
ขอไปด้วยหนึ่งลูกดึงมาแกนออก เดี๋ยวแป๊บเดียว
หมดแล้วหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเหลือขึ้นเดียวอันไหนจะไว้หน้ารถ
อันนี้นะรายการของที่เราซื้อนะ อ่านออกไหม ทั้งหมดเท่าไหร่รายการอยู่นะ ทั้งหมดเท่าไหร่
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
หนึ่งหมื่น
ฮะ หนึ่งแสน หนึ่งพันเนี่ยเหรอ
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบาท ดูของ
ตอนตอน ไอเย็นมันเย็นแล้วแบตเตอรี่จะหมด
อ่ะโอเค